สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงาน เอ็ม เอฟ เอช ดอท คอม นะครับ จะมาแนะนำโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Spotify นะครับ หลังจากที่ตอนนี้เริ่มมีเพลงไทยเข้ามานะครับ เรามาดูกันตัวรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นเว็บของ Spotify นะครับ มีการบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ทั่วไปครับ แล้วอันนี้เป็นโดยตัว Spotify นะครับ จะมีสองประเภทนะครับ เป็นแบบฟรี ซึ่งจะมีข้อจำกัดสักเล็กน้อยนะครับ มีโฆษณา แล้วก็เป็นแบบเสียตังค์นะครับ สามารถฟังเพลงออฟไลน์ได้ คือสามารถดาวน์โหลดกลับมาบนเครื่องได้ ไม่มีโฆษณานะครับ มีเสียงที่ดีกว่านะครับ แล้วเรามาลอง เรามาลองใช้งานกันครับอันนี้คือโปรแกรม Spotify นะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ใน Mac โอ เอส X ก็มาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็น Browse นะครับ ทั่วไปเป็นเพลงที่กำลังฮิต แนวเพลงต่างๆนะครับ Activity ของเพื่อนนะครับ ว่าจะเป็น ว่าจะยังไงนี้เป็น Radio นะครับนี่เป็นสองนะครับ ของเรา ที่เราเปิดหรืออะไรที่เราสนใจนะครับ อันนี้เป็น playlist นะครับ นี่สามารถเปิดเพลงฟังได้นะครับ โดยวันนี้ที่เราจะตัวนี้ของผมนะครับ จะเป็น อ่า นะครับ ป๊อป Account นะครับ โดยของผมนะครับ จะเป็นตัว Spotify Premium นะครับ ตัวที่ผมจ่ายตังค์นะครับ พอรอสักครู่นะครับ อ่ะ ผมให้ดูนะตัวนี้นะครับ เป็น Spotify Premium ที่ผมได้สมัครบริการไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ วันนี้ผมจะมาให้ลองดูนะครับ ว่ามันมีเพลงไทยพอสมควรเลย อ่ะ มาดู เพลงแรกที่ผมอยากจะเปิดกันดูนะครับ เช่นผมอยากลองเพลงของพี่เบิร์ดนะครับ เบิร์ดธงชัยนะครับ ก็มีพอสมควรที่เลือกนะครับ มีเป็นอัลบั้มด้วยนะครับ นี่เป็นอัลบั้มแยกปีด้วยนะครับ อ่าลองมาดูคนต่อไปนะครับ โปเตวงโปเตโต้นะครับ ที่ผมจะมีโลโซด้วยนะครับ เสกโลโซนะมีโปเตโต้ด้วย มีโรซิลินทิปนะครับ มีเพลงค่อนข้างจะแกรมมี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มีค็อกเทลนะครับ แล้วเวลาเราสามารถเราจะดูนะครับ เราสามารถกดบวกนะครับ หรือเราสามารถกด play เข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ สามารถกดได้นะครับ อันนี้เป็นสตรีมมิ่งสดนะครับ อันนี้เป็นสตรีมมิ่งสดนะครับ ไม่ค่อนข้างไม่ delay เลยครับ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อ่ะ ผมใกล้แกรมมี่ไปแล้ว ผมขอลองเพลงของ Love Fist บ้างนะครับ ผมจะเป็น สแตมอภิวัตรขอโทษครับแตมอภิวัตรก็มีนะครับป๊อปผมไม่มั่นใจ สักครู่แตมอภิวัตรนะครับ ไม่เจอนะครับ มีสิงโตผมขอลองบอยกุศยพงศ์ครับ ก็มีอยู่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมเคยลองเปิดของบอยของสแตมอภิวัตรเลยนะครับ เจอครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เจอ อาจจะด้วยผมไม่ตั้งค่าอะไรบางอย่างนะครับ เราสามารถกด follow ได้ครับ เวลามีเพลงใหม่มาจะขึ้นมาที่ฟีดตรงนี้นะครับโดยรวมแล้วก็เป็นโปรแกรมเป็น Music Streaming ที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับปีนี้ครับ เพราะว่ามีเพลงเพลงสากลให้เลือกค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มี การใช้งานที่ไม่ได้ยากเย็น สำหรับค่าบริการรายเดือนนะครับ ที่ผมจ่ายอยู่อยู่เดือนนึงประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ แต่พอดีผมไป subsidize นะครับทำโปรร่วมกับ ค่ายนะครับ ก็เลยได้มาที่ในราคาที่ บันเดิลกับค่าบริการรายเดือนมานะครับ ก็สำหรับคู่แข่งตัวนี้นะครับ ก็คงจะเป็น เค เค Box นะครับ กับ Deezer ที่ มีเพลงของไทย ถ้ามีสองอันนี้นะครับ ก็ฟังเพลงไทยได้เกือบหมดแล้วครับ อย่าง เค เค Box นะครับ ก็จะเน้นไปที่ Grammy นะครับ แล้วก็ Deezer เน้นไปที่ อาร์ เอส นะครับ สำหรับราคาทั้งสองตัวนั้นอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ แปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีฟรี เอส เอ็ม เอส ด้วย ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ หรือว่าไปกดไลค์กันที่ เพจของเรานะครับ เอ็ม เอฟ เอช ดอท คอม นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ